แผ่นเนี่ยดีมาก ผมจะอ่านช้าๆเลยไปถามว่าทำไมมันเชื่อมโยงเพราะว่าก่อนท่านจะเริ่มทำการดูแลรักษาระบบเนี่ยท่านต้องเข้าใจก่อนสมมุติที่โรงงานมีไฟปั๊มอยู่ขนาดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละติดตั้งไปมูลค่าประมาณห้าล้านพื้นที่ในโรงงานสัก สามสี่ พันตารางเมตรถึงพูดนี้เพื่อจะเชื่อมโยงกฎหมายวิศวกรให้แต่ของ เอ็น เอฟ พี เอ ไม่สนใจเรื่องพื้นที่ไม่สนใจว่าขนาดเล็กใหญ่สนใจอะไรครับมีคำถามที่ถามบ่อย เอฟ เอ คิว Frequency Asked Question คำถามที่ถูกถามบ่อย Does เอ็น เอฟ พี เอ ยี่สิบห้า require inspector or service company to be licensed? ผมอธิบายคำว่า license ไปแล้วใช่ไหมครับ license คือบริษัทอย่างผมเนี่ยที่มีใบอนุญาตมีใบอนุญาตนิติบุคคลกับสภามีใบอนุญาตบุคคลจากสภาวิศวกรเขาบอกว่า เอ็น เอฟ พี เอ ยี่สิบห้าเนี่ยคือมาตรฐานการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษาไฟปั๊มเนี่ยเขาระบุไหมว่าผู้ตรวจสอบที่เป็นคนธรรมดาเนี่ย inspector เนี่ยหรือบริษัทที่ให้บริการทางด้านการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษาเนี่ยจำเป็นต้องมี license คำถามดีไหมครับพูดง่ายๆคือเหมือนคุณจ้างบริษัทหนึ่งมาเนี่ยแล้วคุณบริษัทเนี้ยสมมติบริษัทอะไรอ่ะเอ่อไทยเอนจิเนียริ่งอะไรสักอย่างหนึ่งจ้างมาบริษัทหนึ่งคำถามคือว่าบริษัทเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคนในบริษัทหรือตัวบริษัทเองเนี่ยจำเป็นต้องมี license ไหมอันนี้คือในมาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ นะยี่สิบห้านะแล้วคุณดูครับ เอ็น เอฟ พี เอ ตอบไปยังไง เอ็น เอฟ พี เอ ยี่สิบห้า does not require licensing of individual or company performing the work เอ็น เอฟ พี เอ ยี่สิบห้าเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องการเป็นบุคคลหรือบริษัทต่างๆเนี่ยที่จะต้องมี license แบบนั้นแต่เขาพูดตรงตัวหนังสือสีแดงว่าแต่ว่ามันสำคัญมากนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ law enforcement เนี่ยบังคับว่าจะต้องใช้ license เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมี license ในการทำงานโดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจด้านนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า engage engage ในภาษาอังกฤษแปลว่ามันเกี่ยวข้องกันนะมันมั่นมั่น engagement เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณกำลังจะไปเปิดบริษัทรับ service แล้วคุณกำลังจะไปรับจ้างในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพื่อทำการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษาเนี่ย เอ็น เอฟ พี เอ บอกไว้เลยว่าอะไรครับ provide service for a fee คือไปให้บริการเขาแล้วคิดตังค์ฟรีนี่ไม่ได้แปลว่าฟรีของฟรีนะ F E E fee นี่แปลว่าค่าธรรมเนียมคิดค่าธรรมเนียมเขาเนี่ยเขียนเลยครับว่า must be license โอเคไหมครับแม้กระทั่งในอเมริกาเองคุณตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งคุณจะไปรับจ้างทำ ไอ ที เอ็ม ตามมาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ ยี่สิบห้า บริษัทนั้นต้องมี license ครับจะอยู่รัฐไหนก็แล้วแต่คุณแล้วแต่รัฐกำหนดในประเทศไทยก็เหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูพรบวิศวกรโอเคไหมครับอันนี้คุณก็ถามว่าอ้าวงั้นในโรงงานผมมีไฟปั๊มผมทำเองก็ไม่ได้สิอ่านตัวสีเขียวครับ licensing is not necessarily needed for work that is done in house หมายความว่าถ้าคุณอยู่ที่ออฟฟิศคุณสัปดาห์นี้คุณจะสตาร์ทไฟปั๊มใช่ไหมครับจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำนู่นทำนี้เล็กๆน้อยๆทำได้เลยครับคำว่า in house คือทำภายในบ้านเรา เป็นช่างที่ qualify ผ่านการอบรมแล้ว มีประสบการณ์ เคยไปอบรมได้วุฒิบัตรทำเองเลยครับ ไม่ต้องมีใบ license เคลียร์ไหมครับ?